ก็คือใช้หลับสลับกับโจมตี แล้วก็หลับแล้วก็สลับกับโจมตี เดี๋ยวดูนะ นี่คือจะตายทั้งๆที่แบบมีเกราะอยู่นะเนี่ย เห็นปะเกราะไม่ลด damage เข้าเต็มๆสี่ใบ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน กลับมาพบกับผมนัทโยในเกม Axie Infinity ครับ แล้วนี้เป็น อี พี ที่ เจ็ด แล้ว เราคงอยู่กับการแนะนำแนวทางการทำทีมน่าเล่นนะครับ โดยในวันนี้ขอนำเสนอเป็นทีมนกหลับนั่นเอง เป็นทีมที่กำลังมาแรง แล้วก็ราคาแรงด้วยนะครับ เมื่อเทียบกับทีมทั่วๆไปนะ ราคาแบบสูสีทีม meta อาจจะสูงกว่าด้วยนะครับ แล้วข้อดีของทีมนี้มันดียังไง เท่าที่ผมลองดูจากเพื่อนผมเนี่ยที่เป็นคนจัดทีมนี้แล้วเล่นนะฮะ ก็รู้สึกว่าจะ พี วี พี ได้สนุกมากๆ จบไว เก็บ win ได้เยอะนะครับ ถ้าเข้าใจ skill อ่า แล้ววันนี้จะเป็นยังไงใช้ combo แบบไหนทั้งทีมเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มจากน้อง plant ตัวแรกก่อนเลย กดเข้าไปดูฮะ ฟึบ น้อง plant ตัวนี้นะฮะ เป็น pure พืชชิ้นส่วนพืชทั้งหมดเลย หก ชิ้นจะทำให้มีเลือดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด ถือว่าเป็นตัวแท้งแบบเต็ม steam แล้ว แทงได้แข็งแกร่งมากนะครับ skill ที่มีก็จะมี อ่า Aqua Stalk นะครับผม เป็นฝักบัวรดน้ำ อันนี้ไว้สู้กับปลาได้เป็นอย่างดีเลย ถ้าเวลาเจอพวกการ์ด Aqua ตีมาเนี่ย เราจะได้ Energy ก็หาจังหวะเดาใจใช้กันนะครับผม เพราะว่าเวลาถ้าเอาตัวเนี้ยลงไปแล้วเจอพวกทีมปลาเนี่ย ทีมปลานี่แบบจะคิดหนักเลยนะว่าจะตีดีไหมเนี่ย ตีไปเขาได้จี้บานแน่นอนนะ ส่วนด้านที่สองครับ ซีเรียส หรือ Veget อะไรนะ Vegetal Bite ก็ถ้ากัดแล้ว combo คู่กับการ์ดอื่น ก็สามารถ Steal Energy ได้นะครับ ท่าที่สาม Cactus เป็น damage นะครับผม ถ้าโจมตีทีหลังนี่ก็ยิ่งแรงเลย แล้วก็ท่าที่สี่ครับ Hot Butt หรือ Spicy Surprise ครับ โจมตีศัตรูความแรงก็โอเคเลยนะ ได้เกราะเยอะด้วย แล้วก็จะ disable พวกการ์ดที่ใช้ปากของศัตรูนะฮะ ทำให้ศัตรูใช้ปากไม่ได้ อ่า ราคาเท่าที่ลองดูตอนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง อันนี้เขาซื้อมาไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับ ถ้าราคาล่าสุดตอนนี้ เท่าที่ผมเพิ่ง search ไว้นะ ก็ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ อ่ะ อันนี้คร่าวๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีนึง การ์ดนี้ทีเด็ดก็คือเอาไว้แทงได้ในระดับหนึ่ง แล้วก็มีขโมยจี้ มาดูตัวที่สองนะครับผม ตัวที่สองเนี่ยเป็นตัว Burst Damage รุนแรงเลย โดยที่เลือกมาก็จะเป็น Beast นะครับผม Beast ตัวนี้อันดับแรกเลยคือพยายามหา speed ที่มันเยอะกว่า Beast ทั่วไป เวลาเราเจอ Beast กันเองเนี่ย ที่เป็น Beast pure มันจะแค่ speed สี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเราจะได้ออกก่อนนะครับผม ส่วน skill ก็เป็น basic พื้นฐานเลย โรนินนะครับผม แล้วก็ Nutcrack Nut Troll แล้วก็ Imp นะครับ หรือ Ivory Stab ก็สามารถสร้างจี้ได้ถ้า combo สามใบก็มี Ivory ด้วยนะครับ damage ก็จัดจ้านมาก ถ้ามาถึงขึ้นมือ สาม ใบอย่างเช่นโรนิน Nutcrack สองใบเนี่ย ก็สามารถเก็บแท้งฝั่งตรงข้ามได้ถ้าเขาไม่ใช้การ์ดเลย ที่เหลือก็อยู่ที่การเดาใจเดาทางแล้วนะฮะ อันนี้คือตัว Beast ราคานะครับผม ตอนซื้อไปก็ประมาณ ศูนย์จุดสองสอง อ่า ซึ่งราคาตอนนี้นะ เท่าที่ดูก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง อันนี้ผม search แบบว่า speed สี่สิบสามแล้วนะ แต่ถ้าใครคิดว่า speed สี่สิบสาม ไม่พอเนี่ย อาจจะเพิ่มเป็น สี่สิบห้า ก็ได้นะฮะ มันก็จะเร็วขึ้นไปอีก แล้วแต่ความชอบเลย แล้วก็มาถึงพระเอกของงานครับ ตัวสุดท้าย นกหลับ ตัวนี้คือราคาสูงที่สุดเลย <laughs> นะ เป็น pure หก จะได้ speed สูงสุด แล้วก็การ์ดที่ใช้นะครับ ก็จะมี Pigeon Post นะครับผม ก็คือโยน debuff ของเรากลับไปให้ฝั่งตรงข้าม เอาไว้ combo คู่กับไอ้ท่า Eggshell อันนี้นะครับไข่ แล้วก็จะมี Double Talk ครับ การ์ดไฮไลท์ก็คือการ์ดหลับนั่นเอง ไอสถานะหลับเนี่ย ถ้าเราใช้ใส่ศัตรู มันจะไม่คิดเกราะนะครับ ทั้งการ์ดมันเองเนี่ยยิงไปถึงปุ๊บปั๊บทะลุเกราะ แล้วการ์ดใบถัดไปก็จะทะลุเกราะด้วย เพราะฉะนั้นลองคิดสภาพดูว่าถ้าเราเจอพวกแบบเกราะหนาๆ แต่ว่าเราใช้หลับแล้วก็ใช้ท่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็ใช้หลับแล้วก็ใช้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อีก เราจะไม่นับเกราะเขาเลย มันจะทะลุเข้าเลือดเต็มๆเลยนะฮะ อ่า แล้วก็ท่าสุดท้ายครับ Post Fight หรือ All Out Shot เป็นการ์ดศูนย์ที่มี damage รุนแรงมากๆ แต่ก็แลกมาด้วยการสละเลือดของเราไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้พอมันเป็นการ์ดศูนย์แล้วเนี่ย มันจะทำให้เรา combo เก็บฝั่งตรงข้ามได้ไวขึ้นนะครับ เป็น damage จัดจ้าน เน้นจบเกมไว สำหรับราคาของนกหลับนะครับ เท่าที่ดูตอนเนี้ย แบบ pure แบบ speed หกสิบเอ็ด ต่ำๆจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามหกหนึ่งเจ็ด นี่นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เท่าที่ผมลองคำนวณดูก็จะมีประมาณราคาณวันนี้นะ ถ้าใครอยากจะได้เซตนี้ ศูนย์ จุด อ่ะ ศูนย์จุดสองศูนย์ กับ ศูนย์จุดสองหนึ่งห้า ก็จะเป็น สี่จุดสอง เอ้ย ศูนย์จุดสี่สอง แล้วก็ ศูนย์จุดสี่สอง บวกกับ ศูนย์จุดสามหก ก็จะเป็น อ่า ศูนย์จุดเจ็ดแปด ซึ่งราคา Ethereum ตอนนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดสี่แปด ณ วันนี้นะ ถ้าใครจะเข้าวันนี้ เดี๋ยวผมลองคำนวณให้ดูนะครับผม ก็จะเป็น แปดสี่แปดศูนย์ศูนย์ คูณ ศูนย์จุดเจ็ดแปด ก็จะเท่ากับ โอ้โห ทีมนี้มูลค่าล่อไปประมาณ หกหมื่นหกพัน เลยทีเดียวนะฮะ ก็คิดดูแล้วกันว่าอยากได้ทีมแบบไหน ถ้าเปรียบเทียบเท่าที่ผมลองจัดทีมแบบธรรมดาแบบพอเก็บ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอส แอล พี ได้แบบที่ประหยัดที่สุดตอนเนี้ยราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ถึง ห้าหมื่น นะครับ หรืออาจจะถูกกว่านั้นแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ตัวที่มันออกมานะครับผม ก็ลองไปดูแล้วกัน แต่ทีมนี้พอราคาสูงกว่าแล้วมันดียังไงเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดู gameplay กันนะครับว่า มันเดือดแค่ไหนเวลาเล่นแล้วก็เล่นยังไง อ่า มีอัด gameplay มาไว้ไปดูกันฮะ มาครับ ก็มาดูเกมแรกกันเลยนะฮะ เกมนี้ก็เปิดมาเจอกับ Plant Beast Aqua นะครับผม หรือ Plant Beast ปลานั่นเอง คอนเซปต์หลักๆของเราเนี่ยคือจบเกมไว เน้นบู๊แหลกนะฮะ เพราะว่าถ้าเราเก็บแท้งไปได้เนี่ย แล้วที่เหลือเวลาการ์ดมันขึ้นเนี่ย นกหลับเราจะสามารถ เก็บตัวหลังได้แบบ easy แต่ก็จะแบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยนะ อันนี้มาถึงเราใช้การ์ดหมดเลย พร้อมกับใช้การ์ดศูนย์ไปด้วย ถ้าฝั่งเขาเนี่ย เหมือนดูเชิงไม่ยอมใช้เกราะมาเนี่ย เขาเรียบร้อยไปแล้วนะ อันนี้เขายังดีที่เขาจะมาขโมยจี้เรา แต่ก็ไม่ได้จี้ แต่เขาก็รอดชีวิตเหลือเลือดสิบสองนะฮะ เนี่ยเพย์ต่อไปก็ เราจะมีจี้อยู่แค่สอง เราจะทำยังไง เราจะเก็บแท้งเขายังไง นี่ครับ อันนี้ตัวปลาตัวสุดท้ายเขาเป็นปลาดูดเลือด อ่ะ เราก็ play safe ฮะ ใส่ไปสองใบเลย แบ็กเมย์ไปหนึ่งที เขาก็กางฟักทองมาครับ ถ้าเกิดเมื่อกี้เราทะลึ่งใช้ไปใบเดียวเนี่ย เขาไม่ตายแน่นอน เกมเปลี่ยน แต่ว่าเรามี ท่า spicy นะ พอดบัต เก็บพืชเขาไปได้แล้ว อ่ะ แล้วนี้มีสองใบครับ กดนัดแคร็กนัดโทรไปเพื่อ combo การ์ดกัน บีเขาก็ สวนมาเหมือนกันนะฮะ นี่ เห็นไหมเป็นเกมที่แบบค่อนข้างไวนะ ฆ่ากันแบบแลกกันไวมากเลย อ่า แล้วจังหวะนี้ฮะ เลือกที่จะ ใช้ all out shot ไปหนึ่งใบนะครับผม เราก็รู้ว่าปลาเขาเร็วกว่าบีทเรา สละชีพปลา ให้สละชีพบีทนะ ปึ๊บ โอ้โห แล้วบีทเราไม่ตายด้วยฮะ เนี่ย และนี่คือคอมโบที่เราจะเจาะเกาะเขาทั้งหมดนะครับผม ก็คือใช้หลับสลับกับโจมตี แล้วก็หลับ แล้วก็สลับกับโจมตี เดี๋ยวดูนะ นี่คือจะตายทั้งๆที่แบบมีเกาะอยู่นะเนี่ย เห็นปะ เกาะไม่ลด damage เข้าเต็มๆ สี่ใบ เรียบร้อยฮะ จบในเดือนที่ห้า <laughs> อย่างรวดเร็ว อ่ะ มาดูอีกเกมหนึ่งแล้วกันครับผม โอ้โห แต่ว่าเกมนี้ก็เหมือนเจอทีมแบบเดิมนะ จริงๆอยากให้แบบไปเจอทีมอื่นๆ จะได้รู้ว่าแก้ยังไงนะครับ อันนี้การ์ดเราขึ้นมาเป็นโรนินแล้วก็ไอวอรี่นะครับ เราสามารถอัดเข้าไปได้เลย เพื่อที่จะเก็บแพนเขานะครับ แต่ว่าถ้ามันเป็นนัดแข่งนัดโทเนี่ยมันจะเก็บได้ อันนี้ damage จะไม่พอนะครับ แต่เราก็จะได้คืนมาสองจี้ ใน turn นี้ อันนี้จะเห็นว่าใช้นกหลับ ต่อให้พืชเขาเนี่ยมีโล่ขึ้นมาเนี่ย ยังไงพืชตัวนี้ก็จะแตกไปนะฮะ เขาก็คิดหนักแล้วว่า <laughs> ยังไงดีวะเนี่ยฝั่งตรงข้ามมันมีท่าทะลุเกาะนะ นี่ครับกางเกาะมาแบบจัดเต็ม แต่ว่าเราไม่สนเกาะครับ แล้วก็เหมือนการ์ดเขาก็เสียฟรีๆด้วยนะ ใช้การ์ดพืชมาแบบจัดเต็มเลย พร้อมทั้งพืชเราไป ขโมยจ้งขโมยจี้มาอีก อ่ะ อันนี้ก็ ทำการหลับแล้วยิงบีด อันนี้คือตายชัวร์ๆนะ บีดเขาต่อให้มีเกาะมาเนี่ย เจอ skill ทะลุเข้าไปอย่างเงี้ยแตกแน่นอน แล้วก็ ตัวพืชนะ ใช้ Aqua Stock แต่ว่าปลาเขาก็ไม่ตี เรียบร้อย เรามีเสริมไปนะฮะ ขโมยจี้แล้วก็เก็บไป เรียบร้อยฮะ สามต่อหนึ่ง เป็นเกมที่ <coughs> เป็นเกมที่จบไวมากนะเนี่ย สี่ turn ก็จบแล้วอะ ฝั่งตรงข้ามแบบ เดาใจกันผิดนะ อ่าอันนี้ วางไข่ เปาะ แบ็กเมย์ แล้วก็ all out ครับผม คืน แล้วเขาก็กัดพืชเรา โอ้โห อันนี้ critical พอดี พืชเลยเสียชีวิต แต่ว่าบีทก็นัดแข่งนัดโทรไปนะฮะ จบเกม อันนี้ฮะ ก็จะเป็นวิธีการเล่น แบบคร่าวๆนะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับทีมนกหลับ อ่า เป็นทีม พี วี พี ที่ดุดันเลยทีเดียว เก็บ win ได้เยอะ แต่ว่าอย่างที่บอกต้องทำความเข้าใจกับ skill กับ combo ของทีมเราก่อนนะครับ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจกับ concept คือต้องทุ่มทั้งหมดมาถึงเนี่ยอัด damage ฆ่าแท้งฆ่าอะไรให้ไวที่สุดครับ แล้วเดี๋ยวนกหลับเนี่ย พอมันอยู่เป็นตัวสุดท้าย มันจะสามารถฆ่าตัวที่มีเกราะก็ได้นะครับ แล้วก็มีลูกเล่นเยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นไอ้เรื่องการวางไข่ บางทีดึงมาให้มาตีนกยอมเสียสละพีชีพไป แล้วก็เอาบีทเก็บอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ มันแล้วแต่จังหวะ gameplay ของแต่ละจังหวะ นะครับ ในส่วนของ พี วี อี ด้วยความที่มีบีทเป็น damage แล้วก็นกก็พอทำ damage ได้ผมว่าลุยได้สบายๆอยู่นะฮะ เท่าที่เพื่อนผมเล่นเนี่ยมันก็ไปฟาร์มอยู่ตรงด่านสิบเอ็ดแล้ว คิดว่าถ้าไปฟาร์มสิบห้าได้หลังๆก็จะ เก็บไวขึ้นนะครับทำให้แต่ละวันเนี่ยใช้เวลาในการเล่นทั้ง พี วี พี ทั้ง พี วี อี ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวเพื่อเก็บขวดอ่าก็ประมาณนี้แล้วกันครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะทีมนี้ข้อเสียอย่างเดียวคือราคาค่อนข้างแพงอันนี้ก็มารีวิวให้ดูแล้วว่ามันเป็นยังไงมันดียังไงนะครับผมโอเค ประมาณนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับและเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยพร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย